ธัมมังนัมสสามิ ปันเตวันตามิธัมมัง จตุลาสิติสหัสเสธัมมขันเท สัมปตาเจติยังอหังวันตามิสัพพโส สาธุวันทามิพัน เดี๋ยวจะเดินไปตรงนี้เนาะ
ตามแถวนะครับ อ้าวนักเรียนเตรียมตัวต่อแถวพี่ๆสามเณรนะครับ ขบวนสุดท้ายนะครับเป็นขบวนชมรมผู้สูงอายุณอำเภอเมืองปาน มารับนะครับวัดบานสา มโนกัมมังปานิติเตปะทากินาปะทากินานิกตวะ นาลาพันตาเต ปะทากิเน ลุงเปิดเสียงประชาสัมพันธ์ได้เลยเด้อ
ยิ้มหน่อยยิ้มสู้ยิ้มสู้อ่า ยิ้มสู้ยิ้มสู้
โครงการพัฒนาการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็กเป็นการธรรมยาตราเพื่อการศึกษา ของลูกหลานอำเภอแจ้ห่มอำเภอเมืองปานของ นักเรียน คุณครูหนึ่งคนต่อนักเรียนต่อห้าคนแต่บางครั้งบางทีก็โรงเรียนของ
ก็ได้เมตตาอุปถัมภ์โครงการดูแลความปลอดภัยวันนี้เรื่องการจราจรอาจจะลุงตัวเอาก็ได้เมตตานี่กับน้องที่น้องเนี่ย ที่น้องได้เมตตา ได้บอกกล่าวได้ กลุ่มชมรมผู้พิการของอำเภอเมืองปานชมรมอสมของอำเภอเมืองปานชมรมผู้สูงอายุโรงเรียนผู้สูงอายุของตำบลแจ้ซ้างของอำเภอเมืองปานเครือข่ายพระสงฆ์พัฒนาภาคเหนือมูลนิธิโพธิยาลัยสาขาการธรรมาภิวัฒน์ท่านพระอาจารย์สาธิตธีรปัญญาความสุขความเจริญ พระรัตนตรัยเจ้าแก้วตาแก้วไป ขอได้หันถึงประโยชน์ของความร่วมไม้ร่วมมือเพื่อจะได้ร่วมด้วยช่วยกัน เขาจะปล่อยให้ลูกให้หลานของเขาเผชิญปัญหาโดยลำพัง บัช่วยกันดูแล วันหน้าพี่น้อง จะ ทำบางอย่างใช้หมู่บ้านของเขาอยู่ได้แต่เพราะว่าดีวัดเป็นที่ดัดนิสัยอย่างที่เขาพูดกันเป็นที่อบรมจิตใจ แล้วก็ในโรงเรียนของนักเรียนที่กันมา คือความรู้ที่กับลูกหลานสอนลูกสอนหลานเขาที่ไหนเขาจะมีโอกาสเล่าเรียนให้ลูกหลานเขา เจ้าสามเณรตลอดถึงมวลชน กลุ่มผู้สูงอายุเรียนขนาดเล็กในอำเภอเมืองปานอำเภอแจ้ห่มที่ร่วมโครงการโครงการที่ได้เดินทางมาถึงยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ขอพร จากหลวงพ่อเกษม เขมโก เรียนเชิญเจริญพร
วันทา มิภันเตสัพพังอปาราทังกามาทาเมภันเตมยากตังปุญญังสา ภันเต สัพพังอปาราทังกา ทาเมภันเตมยากตัง
โมโหโต สุเยธาพระมจาริสุปทา ยะกัมมังวาจากัมมัง
เจริญพร โยมแสงอรุณเป็นธรรมและคณะญาติธรรมทั้งหมดแล้วผู้สำคัญก็มีร้อยตำรวจตรีสุทธิโรจน์สมยานุสรณ์คุณโยมสศิยรัตน์สมยานุสรณ์และญาติธรรมกัลยาณมิตรธรรมนำอาหาร เดี๋ยวเสร็จตรงนี้ เชิญมารับนิมนต์พระสงฆ์องค์เณรทุกรูป ครูบาอาจารย์ทุกรูปมารับภัตตาหารและจะให้พรญาติโยมที่ที่เขาเมรุที่เขาเมรุอยู่ด้านข้าง
ไปล่ากันเนอะเขาจะมาล่ากันเนอะนะ ฝากพี่สาวเขาฝากพี่สาวเขา
ฉันตรงนี้ก็ได้
สาวเขา เก็บเก็บเก็บให้หลวงตาหน่อยเก็บเก็บให้หลวงตา เก็บให้หลวงตาหน่อยเอาใส่ข้างใน หมดหรือยังลูกอ๋อเจดูแลข้างหลังไม่กินนะจ้าสาธุนะหมอเออประสานงานที่ฝากไว้
คิดเงินได้ทองคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง เอาไปเลย นิมนต์ นิมนต์ท่านอาจารย์
บุญจัดสรรธรรมจัดสรร